พุทธเจ้าสอนให้รู้ทุกข์ รู้เหตุให้เกิดทุกข์รู้ความดับทุกข์รู้ข้อปฏิบัติถึงความดับทุกข์ พระเจ้าก็สอนแค่นี้รวมลงมา รวมลงมาอีกก็ สอนให้รู้เพียงแค่ว่าอ้าว ไม่มีอะไรมีแต่รูปแต่นามรูปนามไม่มีอะไรมีแต่ความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เหมือนบางครั้งพระองค์พุทธองค์ว่าไม่มีอะไรโลกนี่มีแต่ทุกข์เกิดขึ้นทุกข์ตั้งอยู่ทุกข์ดับไป เราลองเชื่อพระพุทธเจ้าบ้างหน่อยเลย มีศรัทธากับพระพุทธเจ้า อย่าไปมีศรัทธาแต่กิเลสตัณหาเกินไปมันพาตาบอดตามัวไปทั่วโลกแล้ว รู้กี่ภพกี่ชาติมาแล้วเรายังไม่เข็ดเหลือทีนี้ ต้องเข็ดต้องหลาบบ้างท่านทั้งหลาย นี่ถึงว่าถ้าจะจะรู้ว่ามันเข็ดมันหลาบรู้ทุกโทษภัยมันจะจริงแล้วก็ต้องเข้ามาดูที่จิตใจของเราด้วยเพราะมันมารวมอยู่ที่นี่ศูนย์รวมมันอยู่ที่นี่ มันจะมีอะไรก็แล้วแต่มันรวมลงมาสู่จิตใจของเราตัวเดียวเท่านั้นน่ะเพราะจิตเป็นตัวรับรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ดีกว่าจิตใจของเรา ชั่วก็รู้จิตใจของเรา เพราะธาตุรู้ตัวนี้เป็นรู้ดีรู้ชั่วรู้อะไรแต่บางทีรู้แล้วมันรักษาตัวเองไม่ได้ นี่มันสำคัญอยู่ตรงนี้นะที่ มันรักษาตัวเองไม่ได้ พระพุทธองค์ยังไปค้นพบธาตุกายสิทธิ์ ธาตุกายสิทธิ์อันนี้คือสติปัญญาญาณตัวนี้พระพุทธเจ้าไปค้นพบไม่มีใครค้นพบได้มาก่อนเลย จึงได้ตรัสรู้ชอบได้โดยโดยพระองค์เอง ไม่มีครูไม่มีอาจารย์ที่พระพุทธเจ้ามาค้นเห็นธาตุกายสิทธิ์เนี่ย พระพุทธองค์ก็เอามาควบคุมใจมารักษาใจของพระองค์ เราจะบังคับไปอยู่ตรงไหนก็ได้เหมือนเรามีรีโมทนะ รีโมทที่มันมีอำนาจกว่าเครื่อง ใช้ของเราเนี่ยนั่งอยู่นู่นแล้วกดที่ไหนอยากให้ไปช่องไหนถ้าเป็นทีวีมันก็ไปของมัน วิทยุก็เหมือนกันหรืออะไรก็แล้วแต่แม้แต่รถเราเนี่ย กดรีโมทให้มันเปิดให้ก็ยังได้เลยนะเห็นว่ามันมีอำนาจรีโมทมันมีอำนาจกว่า กว่าเหล็กพวกนั้นนะ มันก็ควบคุมได้เลยชั้นใดเนี่ยสติญาณปัญญาก็เปรียบรีโมทเนี่ย ใครจะฐานเล็กฐานน้อยก็คิดพิจารณาเอาเอง ถ้าใครมีฐานดีเนี่ยแบตเตอรี่มันเต็มมันก็ดีดปึ้งทีเดียวเท่านั้นเนี่ย มีอะไรจะมาเนี่ยจะเปิดจะปิดมันก็เปิดปิดได้ทุกโอกาส เปิดก็ติดปุ๊บนะ ปิดก็ดับปั๊บนั่นนั่นนั่นมันก็มีแค่นั้นนะ เปิดติดปิดดับพูดง่ายๆว่า มันไม่หนีจากนี้หรอกท่านทั้งหลาย เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยท่านทั้งหลายลองฝึกบ่อยๆเนี่ยฝึกให้ชำนาญบ่อยๆมันนั่งลงไม่ต้องอะไรท่านทั้งหลาย ไม่มีพิธีรีตองอะไรพุทธศาสนานั่งปึ๊กเราก็กำหนดเลยรู้เลยถ้าเราอยู่บ้านนะ หยุดเท่านั้นนะหยุดโลกเขาเรียกว่าธรรมะหยุดโลก โลกมันหมุน ธรรมะต้องหยุด